สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับ เอ็ม จี ห้า ดี Plus ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมโปรดาวน์น้อยดอกเบี้ยพิเศษ แต่คันนี้จะบอกเลยว่าคุณลูกค้านะคะ เลือกชุดแต่งนะคะของ Rider มีความเท่ความสปอร์ตมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าเผื่อใครจะดูเป็นแนวทางนะคะ ในการแต่งรถคันต่อไปที่คุณลูกค้าดูไว้นะคะ ก็ดูคันนี้เป็นต้นแบบได้ค่ะ เรามาดูดีกว่าว่ารถคันนี้เป็น เอ็ม จี ห้า ดี Plus ที่มีสมรรถนะแล้วก็ฟังก์ชันที่เยอะมากๆนะคะคุณลูกค้าไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติ และจะมีการเสริมหล่อให้ค่ะ คืองานสเกิร์ตของ Rider วี ห้า คันนี้บอกเลยว่าหล่อพรีเมียมมากๆ พอคุณลูกค้าเลือกชุดแต่งชุดนี้เข้าไปนะคะ จะมองว่ามันดูเท่นะ คือถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบมีชุดแต่งแบบไหนที่แบบว่าไม่ได้สูงใหญ่จนถึงไฟหน้า ชุดนี้จะบอกเลยว่าเป็นชุดที่แบบคุณลูกค้าเลือกบ่อยมากๆนะคะ ก็ลองดูเป็นต้นแบบได้เลยค่ะ ด้านข้างของรถคันนี้นะคะ จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ที่มาจากโรงงานค่ะ คุณลูกค้าขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ นะคะ คุณลูกค้าจะได้ลายล้อแม็กลายนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้กับคุณลูกค้าด้วยบอกแล้วระบบความปลอดภัยเขาไม่ได้ตัดออกไปเลยนะคะ และมีสลูปด้วยค่ะคุณลูกค้ารุ่น D Plus นะคะจะต้องแจ้งก่อนว่าจะมีหลังคาสลูปนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ การดีไซน์ของเขามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless ที่เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย ส่วนคิ้วโครเมียมนะคะ ที่เพิ่มความหรูหรานะคะ ให้กับรถ เอ็ม จี ห้า ดี Plus ตัวนี้ก็บอกเลยว่าดูหรูหรามีสไตล์มากๆค่ะ แต่จะมีการเสริมหล่อนะคะ ด้วยงานสเกิร์ตด้านข้างของ Rider วี ห้า คุณลูกค้าสังเกตไหมว่าหัวท้ายของสเกิร์ตนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีการตัดเฉดสีนะคะ เป็นสีดำ piano black ตรงกลางนะคะ ยาวเลยนะคะ คุณลูกค้าเจี๊ยบบอกเลยนะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าเลือกเนี่ย ฟังก์ชันสมรรถนะนะคะ ระบบความปลอดภัยเขายังจัดมาให้เยอะมากๆ จะตัดไปก็คือเรื่องของ Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างนะคะ ท้ายรถคันนี้นะคะ เอ็ม จี ห้า ดี Plus จะต้องแจ้งก่อนว่าเขาจะไม่มีสปอยเลอร์หลังทรงแนบสีดำมาจากโรงงานจะมีการใส่เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้า แล้วงานสเกิร์ตท้ายจะบอกเลยนะว่าเป็นของ Rider วี ห้า ที่มีความเท่ความสปอร์ตมากๆ และรถรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังหรือเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็ยังมีให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัดไปเรื่องเดียวค่ะ สังเกตไหมคะว่าจะไม่มีคำว่า iSmart คือรุ่น เอ็ม จี ห้า ดี Plus ค่ะ เขาจะไม่มีระบบ iSmart ให้กับคุณลูกค้านะคะ ถ้าเกิดใครสนใจตัวระบบ iSmart ต้องไปเล่นที่รุ่น X นะคะ ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูฟังก์ชันภายในของรถรุ่นนี้กัน บอกว่ามีความหรูหรา แล้วก็ไม่ได้ตัดสเปคพวกเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูภายในของ เอ็ม จี ห้า รุ่น D Plus นะคะ คือที่นั่งตอนหลังเนี่ยจะต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ คุณลูกค้าสังเกตไหมว่าตรงนี้เจี๊ยบยังเหลือค่ะ ที่นั่งอ่ะเจี๊ยบตรงนี้เจี๊ยบดันมาเต็มที่เลยนะคะ คุณลูกค้าคือดันมาสุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนที่นั่งตอนหลังอ่ะก็ยังมีที่ว่างนะคะ นั่งสะดวกสบาย และนี่ค่ะ ใครที่เป็นคนที่ว่าขี้ร้อนเนาะ ก็นี่ค่ะ ตัวนี้ก็มีช่องแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าด้วย มีที่เสียบนะคะ ยู เอส บี Type A ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ กรณีใครจะชาร์จแบตหรือจะทำอะไรก็คือทำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเขาเขามีลงรายละเอียดด้วย เขาก็จะมีมือจับแล้วก็มีไฟ เห็นไหมคะคุณลูกค้า เบาะที่นั่งที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ย เป็นเบาะที่นั่งที่ทำมาจากโรงงานนะคะ เป็นหนังสังเคราะห์สีดำนะคะ ตัดหัวหมอนด้วยสีไวน์แดงนะคะ หรือสีแดงเบอร์กดีตัดด้วยเส้นสายสีขาว นี่คือการดีไซน์ภายในของด้านหลังของ เอ็ม จี ห้า D Plus แต่เดี๋ยวเจ๊จะพาไปชมความหรูหราของด้านหน้ากันว่าเขามีฟังก์ชันสเปคแบบไหน เราไปดูกันเลยค่ะ เจี๊ยบพามาดูภายในนะคะของรถรุ่นนี้กันนะคะ คันนี้อย่างที่เจี๊ยบแจ้งเนาะว่าด้วยความที่เขาเป็น เอ็ม จี ห้า D Plus ก็คือรุ่นรองท็อป ก็จะมีสลูปเบาะปรับไฟฟ้านะคะ หน้าจอตัวนี้แสดงผลนะคะ ก็คือว่าง่าย ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีด้วยนะคะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ก็มีระบบนี้นะคะ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ cruise control ควบคุมความเร็ว คือฟังก์ชันเขายังจัดมาให้ครบนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่มีตัว wireless charger นะคะ ก็คือมันจะไม่เหมือนกับรุ่น X เนาะ รุ่น X จะมี wireless charger ให้ด้วย แต่รุ่น D Plus จะไม่มี แต่เขาก็มีช่องเสียบอะค่ะ ยู เอส บี Type A นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า ระบบ auto brake hold นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าก็ฟังก์ชันเขาจัดมาจะว่าดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ดีค่ะ เบาะนะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีหลังคาสลูปด้วย เดี๋ยวจะจะเปิดให้ดูนะคะ คือเขาไม่ได้ตัดเกี่ยวกับพวกระบบความปลอดภัยบางอย่าง แล้วก็ความสะดวกสบายนะคะเจี๊ยบถือว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์ เพราะด้วยราคาของเขาแค่ หกแสน กว่านะคะ ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้เจี๊ยบจัดโปรโมชั่นดาวน์น้อยผ่อนสบาย แล้วคุณลูกค้าจะได้ชุดตกแต่งแบบที่คุณลูกค้าเห็นเลย อยากได้เป็นแม็กคอมสิบแปด ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามได้ อยากจะได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดไหนแบบไหนเจี๊ยบมีรีวิวอะค่ะ ไว้เยอะมากๆ คุณลูกค้าสามารถแคปหน้าจอมาบอกเจี๊ยบได้เลยนะคะ ว่าต้องการแต่งรถแบบ อี พี ไหนแจ้งเจี๊ยบได้เลยค่ะ คุณลูกค้า คือเจี๊ยบทำไว้เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าแล้วจะเกือบสองร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถไล่ดูเลยนะคะ อยากใครสนใจ เอ็ม จี ห้า เนี่ยเลื่อนดูนะคะ จากช่องทาง YouTube คุณลูกค้าจะเห็นเลยว่าเจี๊ยบมีการตกแต่งรถเยอะจริงๆค่ะ คุณลูกค้าชอบสไตล์ไหนก็สามารถมาบอกเจี๊ยบได้นะคะเจี๊ยบมีทีมงานไฟแนนซ์ค่ะ วิ่งไปหาคุณลูกค้าถึงที่บ้านนะคะ แล้วอย่างคันนี้ค่ะ ก็เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะ เจี๊ยบก็จะเอาไปส่งรถนะคะ ที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณโน้ตด้วยนะคะ ที่ให้ความเชื่อมั่นที่เจี๊ยบนะคะ เชื่อมั่นในการแต่งรถ เชื่อมั่นในการจัดสัญญาไฟแนนซ์ก็ขอขอบพระคุณไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรถคันนี้ก็จะเตรียมไปวิ่งหล่อๆนะคะ ที่บุรีรัมย์ สนใจแคมเปญดีๆแบบนี้สามารถโทรหาเจี๊ยบได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ ค้นหา ไอ ดี ไลน์ ง่ายๆเลยค่ะ แอสไซน์ ก่อนนะ แล้วก็ เอ็ม จี สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ ของรถ เอ็ม จี ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เจี๊ยบจะมานำเสนอนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ